เขาก็คงจะกลับมา ตอนนี้ขอให้เธอพักผ่อนและหลับตา ฉันเห็นเธอทรมานอยู่นับสัปดาห์แต่ใจฉันมันยังเจ็บกว่าตอนที่ต้องคอยซับน้ำตาดวงใจเธอเลย พูดหูซ้ายผ่านหูขวา ทั้งที่นาฬิกายังบอกอะไรอยู่ข้างฟ้า ใจเธออยู่ข้างซ้าย เธอคงไม่คิดถึงข้างขวา มันผิดที่ฉันเองได้แค่นั่งดูและอิจฉา เธอรอเขามาเคาะประตู ใจยังคิดถึงเรื่องของเขาทุกอนู ได้แค่ปาดน้ำตาเธอที่ไหลมาพรั่งพรูและได้แค่กล่อมให้นอนได้แล้วคืนนี้ฉันขอแค่นั่ง
เหยื่อรายแรกเมรุ่นพี่ปีสี่ รายที่สองแมนแฟนเม สองคนนี้เป็นรุ่นพี่เราที่มหาวิทยาลัย แล้วพงพันธ์พรหมวิถีคนนี้มันใครวะ พรหมวิถีพรหมวิถี ไอ้เล้ง ไอ้เล้ง
ฮะ
นามสกุลพรหมวิถีมึงคุ้นๆไหม
คุณนะครับ
search ดิ search search
โอเคครับ ลุยพี่จูเนียร์ครับมานี่หน่อยครับมานี่เร็ว
เฮ้ย
ไอออฟเหยื่อมีนามสกุลเดียวกับรุ่นน้องออฟเลยครับ สองคนนี้เขาเป็นอะไรกันนะครับ
いただきます。
กิน
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
อร่อย
อร่อยกินไป เป็นไร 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 น้ำน้ำโอเค นี่ อืม อ๋อแก้ว อ่าอ่าอ่า อ่านี่นี่นี่น้ำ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  เป็นไงบ้างค่อยๆค่อยๆ
ฉันเกือบจะตายอีกรอบรู้ไหม
ถ้าเธอตายรอบนี้นะ ฉันไม่ช่วยเธอแล้วนะ
ไม่เป็นไร ฉันจะไปขอให้ลุงนายช่วย
นี่ เธอไม่เข็ดเหรอ เดี๋ยวก็ถูกจับใส่หม้อถ่วงน้ำหรอกลุงฉันน่าเกลียดผีจะตาย จำไม่ได้เหรอ
เอาจริงปะฉันว่านายอะเกลียดผีมากกว่าลุงนาย
ไม่ได้เกลียด
ลุงนายเขาก็แค่เป็นห่วงนายเท่านั้นแหละไม่อยากให้นายไปยุ่งกับพวกภูตผีปีศาจ ลุงเขาเป็นห่วงนายรู้ไหม ทำไมแม่
โอ้โหปากทะลุหรือไงเนี่ยฮะกินเละเทะแบบเนี้ย
เขาเรียกว่า signature อะ you know signature อืม แล้วนี่อะไรอ่ะวิญญาณพ่อบ้านเข้าสิงเหรอ
ก็ signature เกลื่อนพื้นแบบเนี้ย ถามจริงเหอะอยู่บ้านอ่ะแม่ไม่ว่าเหรอ
ก็ไม่นะ อ๋อ อ๋อ
หืม
แบตหมดอะเปลี่ยนถ่านให้หน่อยดิ อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อเร็วๆหน่อยฉันอยากจะดูช่องอื่นแล้วเนี่ย เอาเองก็ได้อุ๊ย
นี่ จะชนแล้วหนีเหรอ
จะจะทำอะไรอะ
ก็ signature ฉันไง เธอชนฉันก็ต้องรับผิดชอบฉันด้วยสิ
ขอสิทธิ์เรียกประกันค่ะ
มานี่มาให้จูบทำได้ดี มานี่ มานี่
หลวงพ่อช่วยด้วยค่ะหลวงพ่อ
มา หลวงพ่อช่วยไม่ได้ มานี่ มานี่
แกแน่ใจนะ
ฉันทบทวนดีแล้ว
เขาก็คงจะกลับมา ตอนนี้ขอให้เธอพักผ่อนและหลับตา ฉันเห็นเธอทรมานอยู่นับสัปดาห์แต่ใจฉันมันยังเจ็บกว่าตอนที่ต้องคอยซับน้ำตาดวงใจเธอเลย พูดหูซ้ายผ่านหูขวา ทั้งที่นาฬิกายังบอกอะไรอยู่ข้างฟ้า ใจเธออยู่ข้างซ้าย เธอคงไม่คิดถึงข้างขวา มันผิดที่ฉันเองได้แค่นั่งดูและอิจฉา เธอรอเขามาเคาะประตู ใจยังคิดถึงเรื่องของเขาทุกอนู ได้แค่ปาดน้ำตาเธอที่ไหลมาพรั่งพรูและได้แค่กล่อมให้นอนได้แล้วคืนนี้ฉันขอแค่นั่งดู